วันนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องการใช้ระบบเทรด Gold Star ครับ ระบบเทรด Gold Star เนี่ยมันจะมี ระบบ ในการตัวช่วยเนาะ มี 3 ระบบในการที่เข้าเทรดเนาะ ก่อนอื่นเนาะผมแนะนำเนาะให้การติดตั้งได้ไฟล์ละในไฟล์จะมีวิดีโอวิธีการติดตั้งระบบเทรด Gold Star ให้ถูกต้องเนาะ ในเมื่อเราติดตั้ง ให้เสร็จสมบูรณ์แล้วหน้าต่างจะเป็นแบบนี้เนาะ จากนั้นแล้ว ผมจะอธิบายเกี่ยวกับการ ใช้งานของระบบ Gold Star เนาะ กับคนที่มีพื้นฐานเคยเทรดมาก่อนอยู่แล้ว แต่ไม่มีระบบเทรดหรือว่าเคยเทรดกราฟเปล่า หรือเคยเทรด price action มาก่อนเนาะ จะสามารถเอา มาใช้กับระบบของเราเนี่ยจะเป็นการดีเนาะ จะเห็นภาพชัดเจนและเข้าใจง่ายขึ้นโอเค เริ่มแรกเนาะระบบ Gold Star นี้จะมีการเข้าออเดอร์ มี 3 รูปแบบ รูปแบบที่ 1 คนที่ชอบเล่นยาว คนที่ชอบเทรดยาว แนะนำให้เทรดตามลูกศรใหญ่ตรงนี้ ตัวนี้นะ ตรงนี้ลูกศรใหญ่ตัวนี้ถ้าเกิดลูกศรใหญ่สีฟ้านี้เกิดขึ้น ให้เราสามารถเปิดออเดอร์ buy อยู่จุดนี้ได้เลย หรือจุดนี้ก็ได้ buy นะ สังเกตลูกศรใหญ่เกิดขึ้นอีกตัวนี้ เราสามารถ sell อยู่ตรงนี้ก็ได้ นะ ระบบ Gold Star เนี่ยเหมาะกับการเทรดทองคำนะ และคู่เงินถามว่าคู่เงินเทรดได้ไหมเทรดได้ แล้วก็บิตคอยน์เทรดได้ไหมเทรดได้นะ แต่ต้องเข้าใจในการระบบก่อนถ้าเข้าใจระบบทุกอย่างสามารถเทรดได้ง่ายเนาะ มีการเข้า 3 จังหวะก็คือเทรดยาวเนาะตามลูกศรใหญ่ 1 2 ตรงนี้ sell ตรงนี้ sell สมมติว่า sell ตรงนี้ละ เราก็สามารถวาง stop loss อยู่ที่หางก็ได้ หรือว่าอาจจะเปิดอยู่ที่ sell limit เป็นขั้นบันได 1 2 3 4 5 ก็ได้เนาะขึ้นตามคนที่ถนัดในการเข้าด้วยว่าจะเข้าแบบไหนก็ได้ แต่ ระบบนี้แค่บอกจุดให้คุณ สามารถเข้าออเดอร์ได้ที่แม่นยำและ บวกทันทีเลย เราสามารถกดทำกำไรได้นะ สมมติว่า เราจุด sell อยู่ตรงนี้แล้ว มันลงมาบวก เราก็สามารถปิดกำไรตามใจของเราได้ หรือว่าเราจะ วางทนยาวให้มัน จนมาถึงจุด stop ถึงจุดลูกศรใหญ่อีก เกิดขึ้นมาอีก เรามาปิดตรงนี้ก็ได้ นะแล้วเรามาเปิด buy อยู่ตรงนี้ใหม่ นี่ก็ได้เหมือนกันนะ สมมุติว่าเรา sell อยู่ตรงนี้แล้ว sell อยู่ตรงนี้ กำไรแล้วปิด ทำเข้าเราก็รอเข้าใหม่ เข้า buy ใหม่คันมันเกิดลูกศร ใหญ่ขึ้นมา low เนี่ย เราก็สามารถมา buy อยู่จุดนี้ได้ จุดนี้ได้ เห็นไหม ขึ้นมาขึ้นมาแตะพี่ แตะแนวต้านธง ตรงนี้ก็เราก็ มา ปิดอยู่ตรงนี้แล้วก็มา sell ใหม่ sell ลูกศรใหญ่ลูกศรใหญ่เกิดขึ้นมาอีกใช่ไหมล่ะ เกิดขึ้นมาละ เกิดขึ้นมา สมมติว่าเกิดขึ้นมา มาแตะเส้นแนวต้าน สังเกตเส้นสีฟ้าตรงนี้นะเขาเรียกว่าแนวต้านใหญ่นะ แนวต้านใหญ่ มันจะวัดให้เราเป็นแบบวัดให้เราเป็น auto เลยนะ ตัวนี้เป็นแนวต้าน มันจะวัดให้เราเป็น auto เลย สมมติว่าเกิดลูกศรใหญ่ปุ๊บมีการย่อตัวเกิดขึ้นเนาะจะเกิด price action เกิดขึ้น หรือว่าการกลับตัวขั้นการกลับตัวเกิดขึ้น มันจะเห็นให้เป็นสีน้ำตาลเกิดขึ้น ขั้นสีน้ำตาลเกิดขึ้นใหม่ตัวนี้เขาเอื้นว่าการกลับตัว การกลับตัวแล้วก็จะเป็นเขาเอื้นว่าแนวต้าน ขาขึ้น สมมติขึ้นแนวต้านขาขึ้นแบบนี้แสดงว่ามันมีโอกาสที่จะ ลงมาสูงทองคำนะโอเค เราสามารถที่จะ วาง stop loss ตรงนี้ หรือว่าวาง limit ตรงนี้ แล้วก็ปล่อยทำกำไร หรือว่าได้กำไรเท่าไหร่พอใจแล้วก็ปิด เท่านั้นนะวิธีการเข้าง่ายๆ เหมือนกับ ปิดแล้วใช่ไหมเราก็รออีก เราก็รอจนกว่าเกิดลูกศรใหญ่ขึ้นมา เห็นไหม สมมุติเรามา buy อยู่ตรงนี้ เห็นไหมมันเกิดสีเทาอยู่ตรงนี้ การกลับตัวของแนวต้านเห็นไหม มันจะเกิด price action การกลับตัวจะเป็น สัญญาณแนวต้านนี้เกิดขึ้น คันยิ่งกว้างหมายถึงแนวต้านยิ่งแข็งเนาะ ยิ่งกว้าง แนวต้านยิ่งแข็งขึ้น คันว่าแคบแนวต้านยิ่งอ่อน นะ คันยิ่งกว้างแบบนี้แนวต้านแข็งแสดงว่า ทองมีโอกาสกลับตัวขึ้นมาสูงนะครับ อันนี้ให้เราเทรดแบบลูกศรใหญ่เห็นไหมล่ะ สมมติว่าเห็นไหม ก็เกิดมาหาแนวต้านเห็นไหมแนวต้านวัดออกมาเลย แนวต้านไม่ผ่าน มีการย่อตัวขึ้นมา ย่อตัวกลับลงมาเห็นไหมเกิดสัญญาณ price action น้ำตาลเนี่ย สัญญาณแนวต้าน ขาขึ้นเกิดขึ้นเนาะ ก็มีโอกาสที่จะลงสูง เหมือนนี้ลูกศรใหญ่เกิดขึ้นมาอีกเห็นไหมเห็นไหม ลูกศรใหญ่ขึ้นมาเราก็สามารถที่จะ buy อยู่จุดนี้ และวาง stop loss อยู่ตรงนี้ก็ได้ นะ สมมติว่าบวกทำกำไรเราก็กำไรพอใจเราก็ต้องปิดนะแล้วก็รอเข้าจังหวะใหม่ โอเคเนาะ ตัวนี้หมายถึงว่าการเข้าแบบ ตามลูกศรใหญ่แบบจิตเก็บเทรนยาวอยู่ที่หมื่นหมื่น20,000จุด หรือว่าพันหรือว่าหมื่นจุด20,000จุดขึ้นมานะ วันนี้เราเก็บอยู่ที่ประมาณ ร้อยร้อยละหา300 400จุดหรือ500จุด เราจะเข้าแบบไหนนะ การเข้าแบบไหนอีกเข้ารูปแบบ2เนี่ยรูปแบบ2การเข้า รูปแบบที่2การเข้าเนี่ยเราจะเก็บกินระยะสั้นอยู่ที่200หา500 pip นะ ให้เราเทรดตาม แนวต้านของ time frame สมมติว่าเราเข้าลูกศรไม่ทันใช่ไหมล่ะ เราก็สามารถมาเทรดอยู่ที่แนวต้าน ของแนวต้านขาขึ้นของสีน้ำตาลนี่คันว่าแนวต้านขาขึ้นสีน้ำตาลเกิดขึ้นเนี่ยเราก็สามารถมาเปิดออเดอร์ sell ได้ สมมติว่าเกิดลูกศรน้อยเกิดขึ้นแบบนี้ เราก็สามารถจะ sell ตรงนี้ได้ sell ตรงนี้เพื่อทำกำไรได้ตรงนี้ sell ตรงนี้ไปทำกำไรได้แล้วก็ สมมติว่ามันทำกำไรมาแล้ว เราก็สามารถที่จะ วาง stop loss เพื่อว่ามากั้นกำไรไว้ แล้วก็จากนั้นก็ปล่อยมันทำกำไร แล้วก็ปิดกำไรตามใจของเราได้เนาะ ตัวนี้สอง เมื่อให้เห็นภาพชัดเจนแบบนี้ เดี๋ยวอธิบายอีกครั้งหนึ่งคือว่า ตัว แท่งสีฟ้าตัวนี้เขาเรียกว่าแท่ง daily แท่งมือของวันเนาะ ทุกๆวัน6โมงเช้า มันจะเกิดแท่งนี้เกิดขึ้นมาเนาะแท่งนี้เกิดขึ้นมาหมายความว่ามันจะเป็นทิศทางสองทิศทางว่ามันจะ buy หรือจะ sell ในช่วงตอนเช้าเนี่ยเนาะเป็นแท่งของราคาเกิดขึ้น เพราะว่าทุกๆวันทุกๆ6โมงเช้ามันจะเริ่มนับเริ่มใหม่ นะนับเริ่มใหม่ การนับเริ่มแท่งใหม่ของ แท่ง daily เนาะแท่งเดือนแท่งวัน แท่งวันนี้เกิดขึ้นเราก็สามารถรู้เลยว่า คันว่าแท่งเดือนนี้เป็นสัญญาณขาลงแบบนี้ เราก็สามารถที่จะมา sell อยู่จุดนี้ได้ แบบนี้ แต่ว่าวิธีเข้าที่2เนี่ยผมจะบอกให้ชัดเจนก็คือว่า สมมุติว่าลูกศร เล็กมันจะขึ้นมาแบบนี้ใช่ไหมลูกศรเล็กขึ้นมา ลูกศรเล็กขึ้นมาแบบนี้อ่ะ ลูกศรเล็กขึ้นมาแบบนี้ก่อนนะ ขึ้นมาแบบนี้แสดงว่ามันมีโอกาสที่จะ เป็น เทรนขาลงนะเทรนขาลงเพราะว่าเราสิเก็บอยู่ประมาณ200 500 pip ก็คือว่า ให้เรา เปิดออเดอร์ sell อยู่ตรงนี้ ใช่ไหมล่ะ sell ตรงนี้ จากนั้น อีกชั่วโมงถัดไปครับมันลงเริ่มขาลงขึ้นมาเนี่ย มันจะเป็นแท่งลูกศรใหญ่เกิดขึ้นอีก ถ้าลูกศรใหญ่เกิดขึ้นอีก แสดงว่าแนวขาลงมันจะเริ่มแรงขึ้นเนาะมันลูกศรใหญ่นี่ก็เปรียบเหมือนความแรงที่มันจะผลักดันให้มันลงยิ่งขึ้นอีกเนาะ สมมุติลูกศรใหญ่เกิดขึ้นมาแสดงว่ามันมีโอกาสที่จะลงมาประมาณ500 pip สมมุติลงมาฮอต ลงมาแล้ว มาแตะฮอต500 pip ซุบสัญญาณ แนวต้านนี้จะเกิดขึ้น สัญญาณตัวซิมมนน้อยๆแบบนี้จะเกิดขึ้นแนวต้านเกิดขึ้นให้เราปิดกำไรทันที สมมุติเราปิดแล้ว ถามว่าเราอยาก buy ได้ไหม มี buy ได้ buy ได้นะ เราสามารถ buy ตามจุดนี้ได้ แต่ตามจุดนี้แนะนำให้เก็บอยู่ที่ประมาณ100 หา 200 pip พอ เก็บเพราะว่า ตัวนี้หมายถึงว่าเรารีบเก็บระยะสั้นไง100 200 pip หา 300 pip พอเก็บระยะนี้พอนะ สมมติว่าเรา buy จุดนี้เห็นไหม แล้วลืมว่าการเทรดทองคำเราก็ต้องวาง stop loss กันไว้ สมมติว่ามันบวกกำไรไปแล้วอย่าลืมกันบวกกำไรไว้ก่อนนะ กำไรไว้ก็เป็นก็ปล่อยมันทำกำไรไปแล้วก็ปิดตามใจของเรา วิธีการเข้าที่สองคันเข้าตามลูกศรก็เหมือนกับตรงนี้แหละเห็นไหมลูกศรน้อยเกิดขึ้นใช่ไหมล่ะเกิดขึ้นเราก็สามารถ buy จุดนี้เห็นไหมล่ะกลับตัวเกิดขึ้นไม่ผ่านแนวต้านเห็นไหมมันตีขึ้นมาแบบนี้ ลูกศรใหญ่เกิดขึ้นมายิ่งมีแรงดันเกิดขึ้นเห็นไหมขึ้นมาเลย นะแบบนี้ คันคนไหนได้ระบบไปแล้ว ให้ดูตรงนี้ดีๆนะ ให้สังเกตแล้วค่อยดูพฤติกรรมของกราฟนะทองคำดีที่สุดนะเก็บกำไรได้ทุกวันเลยเนาะ แล้วก็ นะตัวนี้ทำกำไรได้แล้วก็ปิด เนาะ วันนี้การเข้านี่การเข้าหนึ่งลูกศรใหญ่ การให้เข้าที่สองตามลูกศรเล็กใช่ไหมล่ะ100 200 pip วันนี้ การเข้าทั้งที่สามถ้าเราอยากเก็บประมาณอยู่ที่100 200 pip เหมือนเดิม แต่ว่าเราเข้าตามลูกศรไม่ทัน มีวิธีแนะนำเข้าอีกนะ การเข้าครั้งที่สามให้เข้าตามลายน้ำเห็นไหมลายน้ำเนี่ยมันจะมีลายน้ำตรงนี้ เห็นไหมลายน้ำตรงนี้ มีเส้นสีแดงเส้นสีเขียวนี่คือมาลายน้ำนะเห็นไหม เห็นลายน้ำไหมเห็นไหมลายน้ำสมมติว่าถ้าเราข้ามเราเข้าออเดอร์ไม่ทันให้เรามาเข้าอยู่ที่ ก้องลายน้ำเนี่ยเห็นไหม คันใต้เส้นสีแดงในก้องลายน้ำเนี่ยให้เราเปิดออเดอร์ sell อยู่ตรงนี้ได้เลยเห็นไหมบวกกำไรแล้วปิด หรือว่า เรากั้น SL ไว้บวกกำไรก็ปล่อยมันไหลมาเลย ปิด หรือว่าตั้งที่ stop ก็ได้ปิดใช่ไหมล่ะ ปิดสมมติเราเข้าไม่ทันปิด ใน sell วันนี้เอา buy จุดไหน buy เราก็ต้องมาดูว่า ขั้นเหนือลายน้ำตัวไหนเหนือลายดำบ้างตรงนี้ ขั้นเหนือลายน้ำเราก็สามารถเปิดออเดอร์ buy ตรงนี้ได้เห็นไหมออเดอร์ buy กันนี่200เกือบ200 100 pip 200 pip 300 pip แล้วก็ปิดเห็นไหมล่ะเริ่มใหม่ สมมติว่าเหนือลายน้ำตรงนี้ให้เราก็มาตรงนี้ก็ได้นี่ไหม buy ตรงนี้ใหม่ ปิดกำไร เห็นไหมล่ะ สมมติว่าขั้นแบบนี้ แบบนี้เราไม่เข้านะแบบนี้เพราะว่ามันยังเป็น sideway มันยังไม่ห่างเลยไม่เข้านะ เดี๋ยวผมจะให้ดู หาตัวอย่างเรื่อยๆเพราะว่าให้เห็นชัดเจนกันแบบนี้แบบนี้เห็นไหม คันเรา buy ตามลายน้ำเห็นไหมนี่เหนือลายน้ำเลยนะขึ้นมาเลยเห็นไหมล่ะ มันที่ใต้ลายน้ำลงมาเห็นไหมลงมาเลยเห็นไหมเราก็สามารถเทรดตามแบบนี้ได้เทรดตามลายน้ำแบบนี้ได้ สมมุติว่า มีคำถามที่สองก็คือว่า คันว่ามันจะมีเส้นสองเส้นตรงนี้นะ ตรงนี้ ตรงนี้นะตรงนี้ กับตรงนี้ตรงข้างบนนะมันจะเป็น ระยะห่าง volume นะ คันว่า เกิน volume ของกรอบขึ้นมาแบบนี้มันจะเกิดเป็นดวงจันทร์แบบนี้ขึ้นมาดวงจันทร์แบบนี้ขึ้นมาเราก็สามารถที่จะ ดวงจันทร์แบบนี้มันเปรียบเหมือนกับการกลับตัว การกลับตัวปุ๊บมันจะเป็นดวงจันทร์แบบนี้เกิดขึ้นเราสามารถเปิด order buy อยู่นี้ได้ อันนี้การกลับตัวของดวงจันทร์เนี่ยมันจะเป็นเส้นสีบัวแบบนี้เห็นไหมสีบัวแบบนี้เกิดขึ้น เดี๋ยวผมจะให้ดู ตัวห่านๆนะแบบนี้ เห็นไหม มันจะเป็นเนี่ยการกลับตัวเกิดขึ้นมาให้เราสามารถเข้า sell ได้ เข้า sell จุดนี้ได้ นี่เข้า sell จุดนี้เห็นไหมล่ะ มันขึ้นสัญญาณ1 2 3แบบแสดงมาแตะแนวต้านแหละมันมีโอกาสที่จะลงมาสูงละใน sell เนี่ยสัญญาณกลับตัวขึ้นมาเนี่ย ลงมาเห็นไหม ลงมามาแตะเลยกรอบมาละเลยกรอบมันจะบอกสัญญาณให้เราสามารถที่จะ buy ได้แบบนี้ เห็นไหม สัญญาณกลับตัวแปลว่ามีโอกาสที่มันจะขึ้น แปลว่าสูงนะ ในการคัดรูปแบบนะ โอเค รู้วิธีการเข้าแล้วเนาะ วิธีการเข้าละอันนี้วิธีระบบของเรามันมี3การเข้าเนาะ แล้วก็ ถ้าสัญญาณนี้สัญญาณแนวต้านนี้เกิดขึ้นเราก็สามารถที่จะ sell ใต้สัญญาณนี้ได้ เหมือนกัน สมมติน้ำตาสัญญาณกลับตัวน้ำตาลนี้เกิดขึ้นเราก็สามารถ buy จุดนี้ ขึ้นมาก็ได้เหมือนกันใช่ไหมล่ะ เนาะ บัดนี้วิธีการเข้าตามระบบของเราเนาะ ระบบของเราเนี่ย ให้เราเข้ามาเปิด auto เนาะมันจะมี on นะให้เราเปิด auto ปุ๊บมีรอยยิ้มนี่เกิดขึ้นมาเนาะเอารอยยิ้มเกิดขึ้นมาแสดงว่ามันใช้ได้ละ เราสามารถที่จะ กด buy sell ตรงนี้ได้ กด buy sell เดี๋ยวพี่ผมจะให้ดูการตั้งค่าของ input ก่อนนะinput ก่อน input ก่อน ตัวนี้กำหนดออเดอร์ สมมติเวลาเราอยากกำหนด1ออเดอร์เราก็สามารถเซตค่า input ได้1ออเดอร์ได้ใช่ไหมล่ะ1ออเดอร์ แล้วสมมติว่า step นี้เขาเอิ้นว่าความห่าง เราอยากให้ความห่างเท่าไหร่ สมมติว่าผมจะตั้งทองคำอยู่ที่25เนาะเดี๋ยวทำตัวอย่าง อันนี้ trailing stop trailing stop อยากใช้ก็เปิด to แล้วก็ตั้งอยู่ที่ประมาณ 1,500 นะ1,500 เท่านี้ คันไม่ใช้ trailing stop แล้วก็ปิดก็ได้ โอเค ปิด ตัวนี้ผมจะใช้เป็นตัวอย่างเนาะ ผมจะตั้ง1ออเดอร์ แล้วก็ step ความห่าง 25 เนาะ ตัวนี้1/1หมายว่าไวมือ1/1กับตัวกลับกัน เกี่ยวกับการบท volume การวาง limit ในการเบิ้ลล็อตแก้มาอีกแบบหนึ่งเนาะแล้วนี้ เดี๋ยวผมจะเปิดโอเคก่อน โอเค สมมติว่าเราเปิด buy limit ปุ๊บนี่มันจะออกแค่ออเดอร์เดียว buy limit ใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวผมจะ close ออเดอร์ออกนะโอเค close ออเดอร์สมมติว่าวันนี้1ออเดอร์ละถ้าเข้า input ใหม่เดี๋ยวผมจะตั้งเป็น10ออเดอร์10ออเดอร์เพราะตัวนี้ผมวิเคราะห์แล้วมันจะไงทองคำก็ต้องมีดีดขาขึ้นใช่ไหมล่ะ ตอนนี้ผมวาง10ออเดอร์ วางความห่างอยู่ที่25แล้วกดโอเค ตอนนี้ผมจะเปิด buy limit ปุ๊บ เดี๋ยวความห่างมันจะมาเลย เราก็สามารถดักออเดอร์ไว้ล่วงหน้าเลย จากนั้นเราก็ไปทำงานต่างๆได้ ใช่ไหมล่ะ เพราะว่าเรารู้ว่า จริงครับมันย้อนลงมาแบบนี้มันก็มีโอกาสที่จะ เล่นคือทางกำไรขึ้นมาอย่างเงี้ยใช่ไหมล่ะ อันนี้เรื่องสมมติว่า step ความห่างอยู่ที่25ใช่ไหม คันว่ามันห่างเกินไปตามความชอบนะเราก็สามารถเซตค่าเอา สมมติว่ากินความห่างอยู่ที่25เราก็สามารถเซตอยู่ที่เอา10เอา10สมมติชอบ10ก็เอา10ตัวกิน25เนี่ยเอา10เอา10 10เราก็สามารถเปิด order buy limit เหมือนเดิมใช่ไหมความห่างก็จะแคบลง ใช่ไหมตัวนี้ อันนี้เราเปิด order 10 ออเดอร์เนาะเราก็สามารถวางแบบนี้ได้ สมมติว่ากำไรบวกมันก็อยู่ข้างข้างตรงนี้เห็นไหมข้างตัวนี้มันจะโชว์กำไรอยู่ โชว์กำไร สมมุติเราบวกแล้วมันบวกกันมาบวกกันมาแล้วเราก็สามารถ โค้ด ปิดกำไรได้ทันทีเนาะหรือว่าก็ โอเค ปล่อยมาแล้วนะให้มันดีดกลับคืนมาอย่างเงี้ยสมมติทองดีดกลับคืนมาแบบนี้เราก็สามารถที่จะปิดกำไรอย่างเงี้ย นะ แต่ว่าสำหรับแนะนำในการเทรดทองคำนะแนะนำการเทรดทองคำแนะนำ time frame 1ชั่วโมงนะ กับ4ชั่วโมงนะ เราจะดูเทรนแบบชัดเจนเลยนะดูเทรนแบบชัดเจน ว่าการเข้าออเดอร์เทรนแบบไหน เนาะ แบบ 1 ชั่วโมง เราจะเก็บอยู่ที่ระยะสั้น ระยะสั้นอยู่ที่ 100 200 ปิบ 500 ปิบนะ เราสามารถวิเคราะห์เทรนของ ทองคำได้ใช่ไหม สังเกตทองคำ daily สังเกตสัญญาณแนวต้านนี้เกิดขึ้น เห็นไหม แนวต้านสีน้ำตาลเกิดขึ้น price action น้ำตาลขึ้น แสดงว่า มันเป็นเทรนขา เทรนขาขึ้นที่แข็งแกร่งเนาะ เทรนขาขึ้นแสดงแข็งแกร่ง แสดงว่าต้องทะลุ เดี๋ยวตัวนี้ทะลุให้มันหายก่อนนะ ถ้าสมมติว่าทองมีทะลุตัวนี้มาได้ แสดงมีโอกาสจะลงมายาว คันทะลุมาไม่ได้ แสดงว่ามีโอกาสที่จะขึ้นเนาะ ที่เรามองว่าต้องมองว่า ตัวสัญญาณสี เทานี่เป็นสัญญาณแนวต้านขาขึ้นนะครับ คันมันเป็นสัญญาณขาขึ้นแบบนี้คือว่าสัญญาณขาแข็งนะ แสดงว่าทองคำก็มีโอกาสที่จะดีดขึ้น เราสามารถวิเคราะห์ แต่ละเทรน แต่ละเทรนได้แบบนี้เลยครับ เห็นไหม ชัดเจนเลยนะ โอเค แนะนำการวิเคราะห์ให้แนะนำเปิด 4 ชั่วโมงนะ สัญญาณเข้า แล้วก็สัญญาณเข้าเป็น 1 ชั่วโมงอย่างเงี้ย ทำกำไรระยะสั้น 200-300 ปิบและ 5 ปิบ หรือว่าเราจะเทรดระยะยาวก็เทรดตามลูกศรใหญ่ก็ได้ หรือว่าอยากเก็บ 4 ชั่วโมงก็ได้ 4 ชั่วโมงให้เทรดตาม volume เลย คันสัญญาณนี้เกิดขึ้น สัญญาณ 4 ชั่วโมงพวกนี้เกิดขึ้นนะ ให้เทรดตามเลย เทรดตามระบบเลยนะ มันจะทำกำไรดีๆ มากนะครับ โอเค จบเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ ไม่เข้าใจตรงไหนสามารถเข้ากลุ่ม LINE เข้ากลุ่ม LINE แล้วก็ปรึกษาถามได้ นะครับ ขอบคุณมากครับ วันนี้มาสอนให้รู้เกี่ยวกับการใช้ระบบนะ แล้วก็สอนเทคนิคให้เนาะ กับคนที่มีพื้นฐานการเทรดอยู่แล้วจะเป็นการดีเลยนะ เพราะว่าระบบนี้ดีมากที่ผมสร้างขึ้นมานะ เหมาะกับเทรดทองคำเนาะ เทรดบิตคอยน์ แล้วก็คู่เงินเทรดได้หมดเลยนะครับ แต่ว่าแนะนำให้เปิดทีละคู่นะ บางครั้งคอมไม่แรง ก็ให้เปิดคู่เดียวพอเนาะ เพราะว่าตัวนี้มันจะกินค่าสเปคคอมอยู่นะ แนะนำให้เปิดทีละคู่นะ ไม่ให้เปิดหลายคู่ เพราะมันอาจจะอืดนะ ให้มันอืดตาม เพราะว่ามันจะได้ประมวล มันจะได้ดึงข้อมูลของระบบ มาให้ออกมาเต็มที่นะ โอเค ขอบคุณมากครับ